คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPG นะครับนะ ก็โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Wild Coaster นะครับนะมารับชมกันเลยแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ผมก็พาทุนมา 7,500 นะทุกคน ก็ไม่ขออะไรเยอะแยะนะครับนะเจ็บคอนะขอแก้มือหน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะโอเครู้เรื่องมา step เดิมเราซื้อ feature ก่อนเลย step เดิมนะครับเราซื้อ feature นะครับนะ มาดูกันเลยนะครับ10หมุนนะครับ สวยครับ โอ้โหไม่ต่อ มาดูกันนะครับฟรีในฟรีมีอะไรหรือเปล่านะครับผม ฟรีในฟรีมีอะไรหรือเปล่านะครับมาหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่นะทุกคน เฮ้ยว้าวรัวๆเลยนะครับอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม้แรกนะครับโดนเฉยเลยนะครับทุกคนเอาเรื่อง เรียบร้อยดีนะครับไม้แรกโดนแล้วนะครับนะ10หมุนนะครับจบกันมาที่120นะครับ มาซื้อไปเลยนะครับ 3,750 วัดกันไปเลย มาดูกันเลยนะครับสำหรับ12หมุนนะทุกคน รู้เรื่องนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอ อ่ะโอเคนะครับเหลืออีก5หมุนนะทุกคนนะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค อ่ะเหลืออีก2หมุนนะครับ โอ้โหคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะครับ โอเคทุกคนได้ทุนคืนนะครับซื้อมาอีกรอบนึง โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่านะครับซ้ำอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่ะรอบนี้10หมุนนะครับ สวยครับ เต็มข้อนะครับนะ เอาเรื่องจัดนะครับผมรางวัลก้อนโตนะครับ อ่ะ1095นะครับผมอ่ะไปกันต่อนะครับเหลือ5หมุนเนาะ เหลืออีก5หมุนนะครับ4หมุนทุกคน โอ้โหดู วายยังไม่มาตรงกันเลยนะครับเฮ้ย สวย มันต้องอย่างนี้สิเว้ยทิศปึ๊บก็ไปเต็มข้อเต็มข้อนะครับนะ เต็มข้อนะครับอุ้ยไส้กรอก โอ้โหกดหยุดไปเลยนะครับ 7,827 นะครับมา ของแท้ของแท้นะครับนะของแท้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โจะโจะนะครับโจะโจะ อ่ะโอเคนะครับ10หมุนนะครับทุกคนก็จบกันมาที่เท่าไหร่วันนี้ 9,525 นะครับอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบ